ทำนี้อะไร
โอ้โห
ไปโง่เหี้ย
คนเดียวสองคนพอสองคนพอเอาเพื่อนไปชุบเห็นเพื่อนนอนไหมเอาเพื่อนไปชุบ
เฮ้ย SMD เริ่มรีไฟแล้วว่ะ
มาพี่โจยี่
โคตรหนองอีกึ่มเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเราเก่งเนี่ยเหี้ยไม้มันโดนเอามาดิ
ไม้มันโดนไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ย
ไปจี้เข้าไป
แรงมากเลยแรงมากเลยแรงมากเลย
แอคเหี้ยรายการกูถามกูถามมึงแอคเหี้ยรายการไอ้เหี้ย
คู่นี้แม่งโคตรมันไอ้เกล จากใจคนเลี้ยงงูสิง แม่งสูสีแบบสูสีจัดๆอ่ะ ไอเบลไอไอจ่าเอ้ยไอชื่ออะไรนะ ไอเกลเกลเออโอ้ ติ๊กติ๊กมาลูกกี้ดิ ไอเกล กูงงกูเออกูเบลอร์แล้วเนี่ยไอเกล
ลุงบ้านลูกลี่อยู่ไหนอะ ลุงเขายังอยู่บ้านหลังเดิมไหมอะ
อยู่แถวนั้นอะ
อ๋อ ลุงบ้านหลังนี้
กูกูงงกูงงชื่อกูเออแล้วเนี่ยไอเกล ไอเบลไอเกลผสมไข่มันน่ะ หัวยังไม่หายปวด
พี่โตโยพี่
บางบางบางซื้อถั่วหน่อยยี่สิบ ไปฟังว่าเกล
ไม่เคยฟังว่าหนูไม่ได้เป็นมังอะ ตรงไปเลยลุงตรงไปอันนี้ตรงไปแล้วก็จะมีบ้านข้างหน้า
โอเคเฮ้ยเฮ้ยรถเต็มเลยเกล
โอ้ ว้าว
ทางขวาทางขวา
เอามันมาเอามันมา เอามันมาด้วย
ทำนี้อะไร
โอ้โห
ไปโง่เหี้ย
เอามันมา
เหี้ยไม่ได้เก่ง
สองคนพอสองคนพอเอาเพื่อนไปชุบเห็นเพื่อนนอนไหมเอาเพื่อนไปชุบ
เฮ้ย SMD เริ่มรีไฟแล้วว่ะ
แล้วกูตายยัง
ชุบต่อด้วยนะ
ยังปัญญาอ่อนหนี
เอามึงเอามึงเอาตัวเบิร์นนี่มึงเอาตัวเบิร์นมาได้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 
เฮียยี่ผมหน่อยเฮีย
โอ้โหไอ SMD เริ่มรีไฟแล้ว
ไอ้มึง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 ดันมาช่วยข้างหลังด้วยมึงดันมาช่วยข้างหลังด้วยดันมาช่วยข้างหลังด้วย พอแล้วไปข้างหลังพอแล้วข้างหน้าดันไปข้างหน้าดันไปเลยข้างหลังพอแล้วข้างหน้าดันไป ข้างหน้าดันไปดันมา
มาดันมาเฮ้ย
สวยมากสวยมากเล่นไปเล่นไปเล่นไป
มันต้องไปล้วงช่วยเพื่อน
สวย
โอ้ย
มึงทำมีอะไรสัตว์สวย
โอ้
ทำมีอะไรมึง เอายกปีศาจลุกขึ้นมาเอาเอาศพมาเก้าไว้ชุบ
ไปชุบไปไหวแล้วนะไหวแล้วนะชุบเลยดันมาดันมาดันมา ล่วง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 เอ้ยไม่
บังบังบัง
ล่วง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 ดันมามึงดันมามึงดันมามึงมึงเล่นใจเย็นๆมึงเล่นใจเย็นๆกันมึงเล่นใจเย็นๆกันไอ้มึงอุ้มศพมันไปเลยมึงอุ้มศพมันกลับดิมึงอุ้มศพมันกลับดิ ชุบเลยชุบเลยชุบเลยข้างหลังอะชุบเลย เล่นไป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  ไอ้กลับมาไอ้กลับมาหลังหน่อยกลับมาหลังไอ้กลับมาหลังหน่อย
เอาว่ะลูกี้หมดว่ะ เชี่ย ลูกี้หมดว่ะ
อยู่มาชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่กูกูกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วพี่
ยิงกูยิงแล้วกูยิงแล้วเอาเลยเอาเลย
เออมันต้องอย่างนี้ไม่ต้องห่วงบัฟต้องชุบเพื่อนเว้ย
เกิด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  ฮัลโหลฮัลโหลมึงมึงมึงปิดตรงนี้ให้ได้นะมันออกแล้วนะมันสั่งออกแล้วนะมันสั่งออกแล้วนะมึงปิดตรงนี้ให้ได้นะมึงปิดตรงนี้ให้ได้ให้ไวที่สุดปิดปิดให้ไวที่สุดมันสั่งออกแล้วมึงมันมันสั่งแล้วมึงไม่มึงไม่มึงมึงมึงเยอะเกินไปแล้วมึงเยอะเกินไปแล้วมึงเยอะเกินไปแล้วไอ้มึงฟังกูไอ้มึงฟังก่อนดิมึงอย่านัวไม้อย่านัวไม้อุ้มศพมันไปอุ้มศพมันไปอุ้มศพไปข้างหลัง
สวยสวยสวย
มึงนัวไม้ทำไมกัน
เฮ้ยมึงอย่านัวไหม
ไฟน่าจะจบแล้วครับหมดแล้ว
ดันดันมาเดี๋ยววิ่งมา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 
ได้อยู่
มามึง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 ขึ้นมึงขึ้นก่อนมึงขึ้นก่อน
บังบังบังซื้อทั่วไหนยี่สิบ รถมันไม่แรง
มึงเงียบดิมึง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 รีบกันไปไหนเนี่ยมึงรีบกันไปไหนเนี่ย เฮ้ยมึงฟังก่อนด้วยมึงมึงมึงอย่าเพิ่งมึงแยกกันออกแล้วก็ ไปไปไปแยกกันห่อเลยนะแยกกัน
ไอ้ตู้
รอดูตำรวจ
ไอ้ชิน
พี่
เป็นไงบ้างลีลา ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
มันมาก
อุ้ยอ้าวเฮ้ยมึงเตะรถกูเฮ้ยทำไมรถกูมัน
ชนเบาเองนะผมก็ชนเบาเองนะอันเนี้ย
ไอ้เกียวลงก่อนปะ
ขาแข็งเกินตู้
มันมากครับมันมากนานมาก
คนพอๆกันไหมคนพอๆกันไหม
ลูกกี้หน้าน้อยกว่านิดหน่อย
น้อยกว่ารู้สึก
แต่มันมากยื้อยื้อกันนานมาก สิบกับสิบนาทีอ่ะนะผมว่าน่าจะมีอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มันมากนานมาก
แต่ว่า เอ เอ็ม ดี ก็แก้เกมดีนะก็เริ่มแบบเริ่มไม่ไม่ไอ้นี่แล้วไม่ไม่หูดับแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่ ทุบกันเยอะขึ้น
เฮ้ยนายกนายกนะไม่กูนะไอ้ตู้มึงเปิดนายกได้เลย
อย่างนี้อย่างนี้หายได้เลยนะเนี่ย
เออหายได้เลยนะ
หายได้เลยนะเนี่ย
แล้วกี่ทีกว่าผมจะหายหมดทุกอย่างอะ
ไอ้นายเหี้ย
ในตู้มีไม้อยู่ประมาณสามสิบกว่าสามสิบกว่าไม้มั้ง
โอเคนะผมว่าเราต้องไปดูตอนต่อไปไฟตำรวจที่บ้านหน้าบ้าน
เอาเหรอ
เออว่ะ
ต้องมีไฟตำรวจอีก
มีฮอไหมนะเราต้องเบิกฮอ
โอ้โหไอ้น้อง
ตาแจ๋วตาแจ๋วตาแจ๋ว
แจ๋วใช่ไหม
สามคนเนี่ย
หมายถึงว่าแบบเริ่มแบบแบบว่า
กลางๆอยากดูบนฮอได้ไหม
ขึ้น อะไรอ่ะ
เบิกฮอให้ดูหน่อยไหมบอสตี้อยากดูบนฮอสามคน
อยู่สภา
นะบอสตี้ขับไปสามคนหนึ่ง
ไม่มึงมึงขึ้นรถเอ้ยไม่ได้ดินายกขึ้นรถไม่ได้ดิ
ไม่ได้ผมขึ้นรถประมูลไม่
ไม่มึงเอารถมึงเอารถสีที่นั่งธรรมดามาให้มันจอดทิ้งไว้เนี่ยแล้วให้มันล็อกแค่แล้วมึงก็บินพามันไปดูหน่อย
อ๋ออันนั้นไม่ไม่ได้นะแบบนั้นไม่ได้
หรอ
ใช่ใช่ถ้าเกิดเป็นในเมืองไม่ไม่
มีฮอไหมมีฮอไหมเสียงฮอไหมมามา
จบโรงแรมห้าดาวแล้วไม่นองนับหนึ่งจบรถจงสาวพังยับยัง อ่าแล้วบอกไม่เคยฟัง สาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักคืน
ความบาบูดำบูร้องไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
ลุงเมื่อกี้เอ็มดีเล่นดีนะเขาแทบจะไม่บัฟเลยเขาโคไฟกัน
ใช่ก็เราเราไป
ตอนนั้น
เขาไม่ติดตลกแล้วไงอืม
มานะ
เดี๋ยวน่าจะมีไอ้นี่นะนาฬิกาเข้าตู้สองคนมีสัญญา
เอ่อเอาไว้ในตู้แล้ว
กูจะไปตามใครทันวะเนี่ยไอ้สัตว์
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยน่าจะให้มันได้นี่เนาะ
โอ้รถกบก็เยอะ
จริงรถกบก็เยอะ แต่มันไม่มีทางมีรถลิงเว้ย อ้าวจริงไหมล่ะ
มีใครมีนะดู
แต่มึงมีไง รถที่มึงขับก็คือรถลิงอุ้ยอุ้ยเฮียเอาเฮียเอากูกูไปไม่ถูกเลยเอาขอโทษครับ มึงทำไมมึงไม่ขับบนถนนกูจอดหลบไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห ถึงเวลาบินแล้วเกล โอ้ อีปอมเปเอ้าเฮ้ยล่วงแล้ว ชิบหายอีปอมเปอีปอมเป งานนี้มีหลุดและกึ่มและกึ่ม
อย่างเยอะอ่ะ โอ้ ตุ้มตาม
ล้มนะกูล้มนะ ยิงช่วยกูหน่อยยิงช่วยกูหน่อย
เฮียเกิดการปะทะกันรายย่อย มาดูกันว่าใครจะแดกเฮ้ยเราไปจอดดูดิ
โอ้โห รถมันเลยอ่ะ
เฮียแต่ระวังตกนะไอ้เกล
โอ้เพราะเราน้อยเนี่ย
เกลนั่งบนรถไว้นะ
น้อยเห็นเลย
เขาจะหนีนะเขาจะหนีนะ เบต้า
พี่โยยี่มาพี่โยยี่
โคตรหนองอีกึ่มเลยว่ะ เชี่ยโคตรหนองอีกึ่มเลยว่ะ เชี่ยงานนี้เอาแล้วมึงไอสัตว์เริ่มมันแล้ว ติดขอบสนามแล้วเต็มคาราเบล
เออเออวิ่งวิ่งจวดจวดเร็วจวดเร็วเฮียชอบชอบพูดจี้จุดเดี๋ยวกูจี้เอวแม่งเลยสัตว์ เฮียนี่นี่ทำทรงโดนไปกระหลับวีโมไปดิเฮีย
กูกูเพื่อน
ชอบพูดจี้จุดเดี๋ยวกูจี้เอว ไอ้เกล เกล
เริ่มแล้วลุง
ชอบพูดจี้จุดเดี๋ยวกูจี้เอว
เริ่มแล้วลุงเริ่มแล้ว
เริ่มทอนใช่ไหม
นายกอยู่ครับ
ไม่ใช่เริ่มจะบัฟแล้ว
ลูกี้ได้ได้ได้กลุ่มเล็กของ SMD ไปนะครับประมาณ หกเจ็ดคน
อ่ามีมีอะไรหรือเปล่าครับพี่ขวัญ
โอ้ บัฟน่ารักจัด
หน้าตู้เลยพี่
ไอ้หวานรู้
ไป
ไอ้ตู้ตู้มาดิตู้หน้าสอนอดีกว่าติดขอบน่องติดขอบน่องเชื่อกู
วิแล้วลูกกี้รอด ลูกกี้รอดอย่างเยอะเลยลุงรอดอีกแล้ว
กลัวกลัว
เพราะว่าตำรวจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลุกขึ้นมา เพราะว่าตำรวจ โลเพโลเพโลเพบางเวลานะไอตัวนี้ ไอ้ตะกี้บัฟโคตรมันอะ
ตรงไหนนะตรงเมื่อกี้
มึงชอบมึงชอบจี้จุดเดี๋ยวกูจี้เอวแม่งเลย
อันนี้ใครเลยวะลูกี้
ลูกี้ลูกี้
อ๋อ
เอาด้วยกันปะมันไปได้ปะวะไอ้หอลำเนี่ยมันมันไปมากกว่ามันมันไป
ได้แค่สี่ได้แค่สี่ถ้าลำนี้นะต้องเป็นอีกลำหนึ่งอะไอ้ลำที่มันเป็นอีกลำลำคนทหารอะ
เออไอ้แปะไอ้แปะมันขับยากไปวะเนี่ย
ไม่คือมึงมึงมันไอ้นี่เว้ยมันมีเสียงไงมันจะรบกวนการไฟการสั่งของเขาก็เลยไม่อยากใช้ฮอไง
นี่ได้อยู่นะ
แต่มันเอาไปปรับแก้นะไอ้โบ๊ท
อ่าใช่ใช่ใช่ใครนะฝั่งไหน
ฝั่ง SMD อ่ะที่บอกไปว่าเฮ้ยมึงลองแบบ
ใช่ใช่ใช่
มึงลองเงียบแล้วฟังดูมึงจะได้ยินมากกว่าการบัฟ ไอ้ไฟดีเลยดีขึ้นเลย
ใช่ใช่วันวันวันนี้เขาเตือนกันมากขึ้นนะตอนตอนผมไปบินดูอยู่ไฟแรกเมื่อกี้
ยาแก๊งอยู่ที่กูหมดเลยกูให้แค่แบกิวคนเดียวกับพี่เหนียว
แก๊งเขาพัฒนาหมดแล้วเกลเอ้ยเหลือแก๊งมึงเนี่ยไอ้หลาน
นี่ไงนะให้ตู้ไปสอน
อะไรครับเอาตัวเองยังไม่รอดยังไม่รอดเลย
มิเกลมัว เอ็น ที อาร์ โคตรเท่อะ
โอ้โหแล้วตีกันมาไหนไม่ตีตีกันคืนวันศุกร์
คนเยอะด้วย
พรุ่งนี้เสาร์อีกด้วย
ไม่หน่วยงานอะเต็มกราฟอะวันเนี้ย ไม่ต้องเปิดดูตัวเลขก็รู้จำนวนอะ
ไม่ถ้ามันเปิดไอ้นี่ไงถ้ามันเปิดฟรีเวิลด์โคตรคุ้มอะ
เปิดไปแล้วนี่นะ
เปิดแล้วไงแต่ว่าลูกี้ไม่ได้เปิด
เมื่อกี้ไม่มีไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เขาหาซื้อได้ไง
อ๋อได้แล้วเหรอ
ไม่เขาหาซื้อได้แต่เขาไม่ซื้อไง
เหรอ
ว่านะถ้าใครชนะไฟใหญ่ต้องตีตำรวจก่อนรอบหนึ่งนะไม่งั้นไม่ไหว
อืม ตีตำรวจไม่ไหวหรอกตอนเนี้ย
สี่สิบนาทีนานเกิน
เพราะว่าผบลานะสั่งลุย
ไหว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 นะไหว บางทีเขาชอบหูดับกันเองตำรวจอ่ะ
หน้ามืดเหรอ
ใช่
ไอ้ปอตี้รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
เรื่องอะไรนะ
พี่ให้เบลไปจัดการแล้วนะพี่ไม่ยุ่งแล้ว
อ๋อรู้แล้วก็วันนั้นก็คุยอยู่ด้วยกัน
เออ เข้าใจนะหวังว่าคงเข้าใจกู
อะไรอะไรพี่
พอแล้วกับการโดนด่าแบบไม่เป็นธรรม พอกันที หวังดีกับเสือมันคือเรื่องเดียวกันตอนนี้ เฮ้ยมันอรุณเบิกฟ้ากันอยู่
โอ้ย เอาตำรวจนี่
ของจมแน่เลยเกลลุงว่านะ ถ้าเขาเน้นไฟตำรวจแบบเนี้ยยังไงของก็จม สกอร์ไม่ทราบเลยครับต้องไปถามจากช่องอื่นครับผมประเมินอย่างเดียวครับ
ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับหนึ่งเคสออกตู้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีหนึ่งเคสนะครับ
ครับผม
ขัดขวางมามึงจับขัดขวางมาคนที่เหลือ จับขัดขวางมาจับขัดขวางมามึงจับขัดขวางมา มึงจับขัดขวางมา จับขัดขวางมามึงจับขัดขวางมา
ปปลานะวะ
จับขัดขวางมามึงจับขัดขวางมา จับขัดขวางมามึงจับขัดขวางมา ไม่มีการทำร้ายตำรวจครับ มันอยู่ในวงไฟเลนนะคือ
บอกเลยว่าผมไม่ได้ยิง
ผมมาเจอตอรอยิงล่วงแล้วคุณก็มาจับผมเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จอนอยู่ไหนจอน
เอ้า
ขัดขวางขัดขวางไปแค่นั้น
ไม่ไม่คุณตำรวจคุยคุยกันก่อนได้ไหมครับแป๊บหนึ่งครับ
เล่นอย่างนี้ไม่ไหววะตอรออย่างเงี้ยแบบ
ไปไปไป
ไม่คุณตำ
เฮียกระฉุนกระฉุนยับเลย
เกล เอาแล้วมึงงานนี้ ซิมบับเว เดือดแน่สอนอทะเลทรายโอ้แม่เจ้าเอ้ยบอกบอลตี้ไปรอสอนอทะเลทรายดิ มีเบอร์มันไหมไอ้บอลตี้อะ มีใครมีเบอร์ไอ้บอลตี้ไหม
ตี้อยู่หน้าโขดหินค่ะเดี๋ยวหนู
เดือดแน่แม่เจ้าเกลคิดว่าไงล่ะรัก
หนูว่าว่างั้นน่ะดูจอดหลังคาเลยลุง
ขออนุญาตส่งตัวครับ ครับ
เปลี่ยนนะ
ขัดขวางสองหมื่น
หนึ่งชั่วโมงสองหมื่นหนึ่งชั่วโมงพี่ตังโกยอย่าอย่าอย่าห้ามพี่ยึดปะ
สองหมื่น
เยอะเยอะอย่าห้ามพี่เยอะเยอะเยอะ
ขออนุญาตยืนนะครับ
สองหมื่นกี่ชั่วโมงเพื่อน
อย่าอย่าห้ามพี่
หนึ่งครับหนึ่ง
สองเออสองหมื่น
เปล่าเบอร์อะไรครับ
หนึ่งชั่วโมง
ยังไงพี่แจ้ง
อ่าเอ้ยถามเลยดิ
ฮะ
ฟีเวอร์
บนหลังคา
ฟีเวอร์มันโดน
สองหมื่นหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อะไรนะครับ
เอาลงมาเดียวเป็น
ตำรวจครับคุณตำรวจคุณตำรวจ
รวมปะไม่รวม
อันนี้คือผมโดนเรื่องขัดขวางใช่ไหมครับ
อะไรเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ใช้ปืน
มันทั้งหมดอ่ะมันทั้งหมดอ่ะมันคือ story เขา
ผมอยู่แบบบริเวณนอกนี่
แปดสิบสี่ใช่ไหม
ตำรวจ
อ่ะมันมันโดนปรับด้วยเหรอครับพี่
จับได้ยังไง
โดนครับ
ไม่จะส่งจะส่งเดียวเขาไปเลย
ขั้นต่ำไงครับ
สิบนาที
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
ยิงก็ไม่ได้ยิงนะครับ
ก็มัน
ไม่มัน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 
ใช่ครับขัดขวางเป็นคดีแดง
แต่เพิ่มกี่รอบอะครับทำไมมันขึ้นสามสี่ไปนะ
ไอ้
ฟีเวอร์ผมใส่ทีละบินครับ มันเขายิงกูเขายิงกูเพื่อน
น่าส่งตัวเลยนะครับ
ไอ้ยคุณตำรวจมามาคุยกับผมดิ
เดี๋ยวสัก
ไม่ได้อยู่กลางถนนอ่ะ
เอ้ยบัก
เหี้ยกูอยากนอนว่ะ
ตรวจชื่อหน่อย
ผมยิงเอ้ย
ไม่มาก็ใส่ฟีเวอร์เป็นขัดขวางก็คือ
เรามีฟีเวอร์อยู่อยู่ด้วย
ยิงขัดขวางอะไรครับ
พี่นานะฟีเวอร์ฟีเวอร์โดนขัดขวางนี่เกี่ยวไหมอ่ะ
เกี่ยวครับเกี่ยวครับเขาไม่ได้ทำร้ายตำรวจ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ติดแค่ทำร้าย
อ๋อ
สวยแล้วนะ
ไม่ทำร้าย
แป๊บเอ่อ
สวยแล้วนะ
งั้นงั้นติดแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไม่โดนไม่โดนไม่โดนคดี
อยู่ไหน
ผมนะไม่โดนคดี
ไม่มันมันโดนมันโดนจับกันหมดงั้นคุณรอแป๊บนึงนะ
ก็คือก็คือโดนจับขัดขวาง
ครับพี่แล้วผมโดนปรับไหมเนี่ย
ฟีเวอร์ไงไม่โดนปรับก็โดนแค่ติดคุกครึ่งชั่วโมง
คือคือผมยังไม่ได้เออคือผมยังไม่ได้
สวยแล้วนะ
ไปยุ่งอะไรตรงนั้นเลยนะ
ใช่ครับผมไม่โดนค่าปรับใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับไม่โดนไม่โดน
พักผ่อนดีกว่าครับ
ใส่แล้ว
อืม
คือง่ายคือ
ระดับความรุนแรงน่าเป็นห่วงครับ
อ่าถูกครับ
ต้องไปคุกกระโดด
ถูกถูก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ควบคุมตอนนี้ตื่นมาผมก็ต้องจัดการอยู่ดีอะ
อ่ะไม่ไม่ฟังก่อนครับฟังก่อน
ขออนุญาตส่งตัวเลยนะ
อ๋อแค่มีสิทธิ์ก็คือโดนจับถูกไหมมันควรควรที่จะแบบมามาแบบไล่ออกไปก่อนหรือเปล่าครับพอมาไล่เสร็จปุ๊บอะคือมันมาบัมเลยครับมาบัมแล้วก็ยิงเรื่อยๆเลยครับคือคือมาอยู่ในวงก็คือผิดถูกไหม
ถูกครับ
ล่าล่าล่ากุญแจมาหน่อยดิ
อยู่ในบริเวณนั้น
ล่าล่ากุญแจมาหน่อย
เปิดไซเรนแล้วควรต้องหนีออกนะ
ล่าไม้ใกล้หน่อย
เปิดไซเรนแล้วควรต้องหนีออกครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยู่อะก็ต้องรองรับให้ได้ ขอบคุณ resub เป็นที่สองจากวิไรวันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ เธอขอบคุณมากๆครับ
อ๋อก็คือไม่ไล่ถูกไหมก็คือไม่ไล่ให้ออกก่อน ก็คือไม่ให้โอกาสให้ออกก่อนถูกไหม
ขอบคุณ supporter จากทาทารัตเอ้ยทาราธรด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับยินดีต้อนรับนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ส่งแล้ว
ขอบคุณมากๆครับ
ติดคุกที่ออกไม่ได้ครึ่งชั่วโมง
โอเคโอเคโอเคมานี่
ติดรถติดพี่รถติด
ออกมาอย่าตีอย่าตี
ออกไม่เห็นตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนตรงนี้ เมื่อกี้ผมโดนตรงนี้ฮัลโหล
มันแบ็คลิสมันแบ็คลิสมันแบ็คลิส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รถติดพี่รถติด
เรียบร้อย เรียบร้อย
เมื่อกี้ตำรวจมีข้อสงสัยเรื่องการฟรีเวิลด์แต่ผมอธิบายเขาไปแล้วครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย เย็ดเป็ดเรียบร้อย อินหน้าผมมาสนหน้าอินหน้าผม
เพื่อนหล่นก็ลงมาช่วยเพื่อนดี
มาสนหน้าอินหน้าผม
เยอะมันเยอะมันเยอะ
โอ้ยเหี้ยโอ้
ลูกี้ยังไม่เอา
สัตว์โอ้โหชิบหาย
รวมหลังโรงพยาบาล
โอ้โหโอ้โห
หลังโรงพยาบาลลงเลยหลังโรงพยาบาลลงเลยลงเลยเอ็มดีลงเลยเอ็มดีลงเลยเอ็มดีลงเลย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  ต้องลงอีกรออะไรลงอยู่ลงอยู่
รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วยรอ
กูต้องเข้ากับเข้ากับสงครามอยู่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้น่าได้ยินมากกว่า
ตายไปตายอุ้มไปชุบไม่ได้เอาเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ชุบเพื่อนครับชุบเพื่อนด้วย
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้เล่นไปเล่นไปยิงหน่อยยิงหน่อย
เฮ้ยเมย์ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วย
ไหว
หมอก็ประกาศเลยครับ
ชุบเพื่อน
เพื่อนหน่อยยิงเพื่อนหน่อย
โรงพยาบาลนะคะรบกวนเราจะเขตโรงพยาบาลด้วยค่ะ
หมอประกาศเลยครับหมอ
ประกาศมันมันต้องรอรถรุ่นใหญ่
ชูเพื่อนดิเอ็มดีชูเพื่อนดิเอ็มดีชูเพื่อนดิ
ชุบเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา
ไม่ไหวไหว
เหี้ยกูจะลุกก็ลุกไม่ได้ไอสัตว์แม่งยิงอยู่เอาขอโทษทีลุงขอโทษทีขอโทษที
ชุบไปชุบไป
อ้าวเย็ดแม่บักเลยสัตว์
ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไอโบมาชุบไอโบมาชุบเอเดนเอเดนไอโบมาชุบไอโบมาชุบไอโบมาชุบ
อุ้ยบักเลยเฮีย
ดึงเลยดึงลงลง
ชุบไปชุบไปชุบไป
รบกวนออกจาก
ยักษ์ยักษ์ไม่ไหวถอยยักษ์ไม่ไหวถอย
ปีศาจแล้วโบ้ขี้มึงด้วย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยย้ายมันชุบย้ายมันชุบนะเว้ยมึงโฟกัสหน่อยเฮียแบบเราเฮียแบบเนี้ยซันนี่ชอ
ไหวไหมล่ะไหวไหม
หมอว่าหกครับหมอว่าหก
ซันนี่ชอแบบเราอยู่แล้วใช่ป่ะไอ้ฮุโก้บัฟหน่อยดิน้อง
ถูกครับพี่ถูกครับพี่
บัฟหน่อยบัฟหน่อย
ยักษ์ยักษ์เข็นเพื่อนมายักษ์เอาเพื่อนชุบเอาเพื่อนมาชุบ
อันนี้ตีมันเป็นเขตของโรงพยาบาลครับ หมอเขาควรจะต้องประกาศครับ ถ้าเกิดว่ารอยศใหญ่ประกาศก็คงไม่ใช่เรื่องแล้ว คุณไม่เตือนเขาเดี๋ยวเขาก็จะมีช่องว่างอีกว่า คุณไม่ได้ประกาศตั้งแต่แรกนะ ใช่ไหมล่ะ คือถ้าเกิดว่ารอยศใหญ่คุณก็ต้องวอบอกหมอแล้วว่าแบบเฮ้ยหมอค่ะมันตีต้องประกาศแล้ว
เฮ้ยถอยมาถอยมา
แต่เรียกโง่ควาย
พี่ชี้พี่ชี้ถอยมา
เจ้าแก้วพวกกูแตกไอ้ควาย
มึงยังวิ่งหนีอยู่เลย
เฮ้ยเอาเหี้ยตกใจเอาไอ้เหี้ยนี่ตัวหาย
ไปโมเพื่อนไอ้
กูกำลังจะหล่น
ไอ้
จี้เข้าไปจี้เข้าไป จี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไป
เข้าไปแค่ทำตัวเก่งเนี่ยเยี่ยหมายมาดูเดี๋ยวมาดิ
ไม้มาดูไอ้เหี้ยโดนควาย
จี้เข้าไปจี้เข้าไป
แรงมากเลยแรงมากเลยแรงมาก
แอคเหี้ยรายการกูถามกูถามมึงแอคเหี้ยรายการไอ้เหี้ยมึงแอคเหี้ยอะไรเล่นเป็นเป้ามีดอะให้กูสอนเป้า ให้กูสอนไหมโน่
ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไป
ตรงอย่างดีเฮียเล่นอย่างล่าไปโง่
โคตรลาบเร็วอ่ะ
เกลลุงหิวเกล
วิ่งเร็วเฮ้บเฮ้บหลบ
เกล
เร็วช้าแล้วเนี่ยเร็วเร็วช้าแล้ว
ลุง
ไปด้วย
ลุงหิวเลยเนี่ยเกล
เล่นนี้ปล่อยกูเล่นนี้ไปปล่อยกูเล่นนี้
ออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลยออกเลย
ไอ้ยาวัยรุ่นวัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกัน
ทำไรหนุ่ม
มันทำอะไรกูอ่ะ
มาผมโดนยิงอ่ะ
แล้วนะคะที่ทะเลทรายน่าจะไปหอมหน้าบ้านกี้ค่ะ
เกล เกล
ตามไปดูกำลังตามไปดู
เวลาด้วยนะคะพี่ทีเค
ได้ได้เดี๋ยวพี่จุดให้
ลุงหนูมองอะไรไม่เห็นนะมันเป็นอะไรอ่ะ
วิ่งมาวิ่งมาเออมา มันเป็นอะไรไม่รู้มันมันบั๊กมั้ง
ลงมา
แอนดี้ทำดีมาก
อุ้ย ขึ้น
อุ้ยเฮียมองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ยเหมือนกันเลยลุง
เกล เราต้องขึ้นไปบนหลังคาก่อน เราขึ้นไปบนหลังคาก่อนแป๊บนึงอ่า พอหายเสร็จปุ๊บเราค่อยออก นี่ โอเค หายละ โอเคนะ
หายแล้ว
มีข้าวเหนียวส้มตำนี่ดีเลย
ใครว่างอ่ะคนว่างอ่ะที่เหลือแยกคอไปก่อน
คู่นี้แม่งโคตรมันไอ้เกลจากใจคนเลี้ยงงูสิง แม่งสูสีแบบสูสีจัดๆอ่ะ
ว่า
เข้าตู้เอ่อลูกี้อีกสิบนาทีนะคะ
คุ้มคุ้ม
ครับผม
หนึ่งเคสนะครับหนึ่งเคส
อาร์ เค ดูไม่ได้เดือดตามคำบัฟเท่าไหร่ คือ อาร์ เค เนี่ย อันเนี้ยผมพูดก่อนเลย อาร์ เค อ่ะ คือเขาทำข้อตกลงกับผมไว้เยอะมากในการผลักดัน
หนูมาแป๊บนึงนะนะ
ได้ได้ได้ ผมทำข้อตกลงกับ อาร์ เค ไว้เยอะมากครับ น้องๆ พวกนี้เขาน่ารักครับ เขาเป็นเด็กที่ฟังผู้ใหญ่อ่ะ ผมขอแค่ว่าให้เขาเล่นสนุกอ่ะ ทุกครั้งที่ผมช่วย
เอส เอ็ม ดี
เหลือไปก็ขอแค่เนี้ยนี่คือข้อแลกเปลี่ยน เขาก็ทำได้จริงๆเขาก็ทำได้จริงๆคุมสติอยู่ดีครับ